ครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องร่วมโมทนาสาธุ
อากาศที่กา
บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
กาก่อน เอาไว้เลี้ยงเลย แล้วพอตาเต้าบอลลง เอากราบก่อนกราบก่อน กราบ เก็บอันนี้ก่อนเก็บอันนี้ไว้ เออ
สมบัติอะไร
เออเอา
เอ เออ อภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง มาเลย
ไปหาลูกตาเร็วไปตามลูกตาเลยไป
สาธุ
เจ๊ดังก็ไปทำอดนี่โอ้ย เองกับบ้านมือ ที่องก็ตุกวิ่ง เต้ยดักตุ่มมัน
อะไร
นี่ ด่ารถถอยดักตุ่ม
ដាក់ទៅ ផអត់ ដល់មកទៅផ
เออ มันบ้านมือหนอจนแต่โจตัวหอที่องกอมตุกวิ่งเตอ คนรถคนน้องก็กระลักของจีมันมีอันตึงแต่บัด ฮะ
เออเจ้าเจ้าเจ้า
ดักทั้งมุกเอ้ย ถ้าดักมาลำมือใจ
บรรยากาศยามเช้าเมื่อเช้า คิดว่าแต่ฝนตกถล่มเมื่อคืนนะพี่น้องเมื่อคืนเมฆมาฟ้าร้องคำรามครึ่งครั้งครึ่งครั้ง
บ้านนี้บ้านนี้
ฝนปรากฏว่าตกหลอมแหลม ตก
โจโจหอก็โอ้ยมือ
ก็ตก เหมือนพอแต่
ถ้าดักดัก
ลาดลาดถนนแต่ไปตกหนักนู่นที่สถานีรถไฟอำเภอ
ฮะ
สถานีรถไฟอำเภอตกจนน้ำเจิงนองนะทำไมมันเฉียดเรา เฉียดสองครั้งแล้ว เหมือนฝนเดินรอยเดิม
กินเร็วกิน
นะจากอำเภอกระสัง ตก ตกเฉียงตะวันตกเฉียงเหนือ ตกไปแบบนี้ฮะเฉียดบ้านเรา สถานีรถไฟตึกลัง เลย เช้านี้นะพี่น้องมา มาดูมาชมคลิปใส่บาตรแล้วร่วมโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะฮะหลังจากว่างเว้น มานานนะครับสวัสดีครับ
มือเจ้าให้